นมัสการพระอาจารย์พิฆเนศ Phothikanesaro แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้อุปถัมภ์โครงการทุกท่านนะ อาตมามีชื่อว่าพระณัฐศักดิ์ ฉายาสังวรธโม ก็มาจากวัดตันเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาตมาบวชเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2559 ตอนนี้ก็น่าจะได้สักประมาณ 4 เดือนแล้ว ยังไม่ได้พรรษา อาตมาได้รู้จักกับโครงการนี้โดยมีพระอาจารย์ชาตยกรแนะนำมา และท่านก็เป็นคน พามาที่โครงการนี้ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ อัศจรรย์มากที่ได้มาโครงการนี้ เพราะว่าอาตมาเพิ่งจะบวชได้ประมาณ 2 เดือน ก็ได้มีโอกาสที่จะ ไปอินเดียนะก็รู้สึกประทับใจมากกับโครงการนี้ ส่วนที่ สถานที่ 4 สถานที่ที่รู้สึกประทับใจที่สุดก็เห็นจะเป็นที่ เวียงแหง เหตุผลที่ประทับใจที่เวียงแหงเนี่ยก็เพราะว่า เหมือนกับว่าเราได้สัมผัสกับ ความเป็นธรรมชาติมากที่สุด ตรงนี้นะก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ สถานที่มันก็ตอนแรกไปก็ค่อนข้างลำบาก ห้องน้ำก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี มันทำให้เรารู้สึก ต้องอยู่ให้ได้ ต้องปรับตัวให้ได้ สุดท้ายเราก็สามารถผ่านมันมาได้ แล้วก็รู้สึกเห็นถึงความ เสียสละของเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน ที่ได้ช่วยกัน สร้างห้องน้ำ ถากทางทำที่ทำทางให้ดีจน เราทุกรูปอยู่ด้วยกันมาแล้วก็ผ่านกันมาได้ ก็อาตมาก็จะ ขอเจริญพรนะ ก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะอันมีคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ญาติโยมผู้อุปถัมภ์โครงการ จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ เจริญในทางโลกและทางธรรม และก็ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเถิด
สาธุ